สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่างต้อม modify นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธี กับรถออโต้ ที่ปัญหาสตาร์ทมือไม่ติดละ พอมาสตาร์ทเท้าเนี่ย เกิดปัญหา กดไม่ลง แข็งป๊อกเลย กระทืบยังไงก็ไม่ลงยิ่งกระทืบยิ่งจะพังนะครับข้างในมันมีส่วนประกอบอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวจะพามาดูพามันรื้อดูแล้วก็แก้ปัญหาไป ว่า เขาทำกันยังไง ก็เครื่องมือก็จะมีเจ้า นี่ครับชุดบล็อกลม จะมีเจ้าบล็อกลม อันนี้ก็อะไรของบอสชุดบอส ไขควงกระแทก เขาเรียกไขควงกระแทกของมากิต้า เนี่ยครับตัวหล่อลื่นจระบี ก็มีหกเหลี่ยมมีเบอร์8เบอร์8เนี่ยเอาไว้ตอน ตัวทีเบอร์8เอาไว้ตอน ขันเข้า เพราะถ้าใช้ ต้องขันด้วยมือจะได้รู้ว่าความตึงมือมันอยู่ประมาณไหน ก็เดี๋ยวมาเริ่มรื้อกันเลย รื้อชุด ตัวครอบตัววนก่อนตัวครอบตัววนก็จะมี2ตัว เนี่ยมีตัวนี้ตัวหนึ่ง ก็จะเป็นชุดหกเหลี่ยมหมด ไอ้ฝั่งนี้ผมถอดไว้ละเพราะว่ามันใช้ตัวนี้ ก็ใช้เวลาหน่อย ถอดไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวมารื้อตัวนี้กัน นะเริ่มกันเลยครับ เอาตัวนี้ออก รื้อชุดบนก่อนน็อต2ตัวแล้วก็ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ดันออกมา ลืมบอกว่าคันนี้คืออะไร อันนี้คือเจ้ามีโอ ยามาฮ่ามีโอ เขาเรียกตาคู่ครับรุ่นคาบูอยู่นะ รุ่นอื่นก็คล้ายๆกัน เห็นไหมตัวแรกก็จะเป็นหกเหลี่ยมตัวใหญ่กว่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็ก ตัวเล็กหล่นไปไหนละ เดี๋ยวหาก่อน อ๋ออยู่นี่นี่ เนี่ย2ตัวครับ เอาครอบตัวล่าง เนี่ยออกละ แล้วก็ไล่เบอร์8รอบนี้เลย เนี่ยเบอร์8เราก็ ใช้ของไอ้เจ้า บอส ลูกบล็อกของบอส ก็มาแปลงกับเจ้าไขควงมากิต้า สะดวกครับง่าย รวดเร็วด้วย น็อตเขาจะ มี2ขนาด เขาจะอยู่จุดไหนเนี่ย2ขนาดคือมีตัวยาว ตัวยาวนี่จะมีอยู่2ตัว3ขนาดสิ เนี่ย ตัวหนึ่งยาวสุด ตัวกลาง แต่คันนี้ไม่มี ส่วนในรอบๆเนี่ยเขาจะมี2ขนาด เขาจะมีตัวยาว2ตัวที่เป็นตัวยาว จะอยู่ตรง อะไรนะ ตรงเดือยที่ล็อก ฝาครอบเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู ถอดก่อน สนุกครับเจ้ามากีตาร์เนี่ย ใช้อย่างประทับใจ แป๊บเดียวหมดละ ออกเลย เนี่ยจะให้ดู จุดนี้นะครับ เดี๋ยว หายไปไหนล่ะ ซูมให้ดู เห็นปะ นี่คือ mark ของเขา mark ที่ฝาครอบเครื่อง ให้มันตรงกับไอ้ตัวเนี้ย ตัว ขาตั้ง ขาสตาร์ทสิ เนี่ยจุด mark เนี่ยจุดที่มันตรงของเขา อันนี้ตัวด้านนอกนะ มีตั้ง mark ด้วยนะ ไม่งั้นก็จะเบี้ยว ถอดออกเลยครับ นี่ไง เห็นป่ะเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเดือยอ่ะ เดือยอยู่2ตัวอยู่ตรงข้างหลัง แล้วก็อยู่ด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ยอยู่2ตัวอันนี้จะเป็นน็อตยาวของเขา ตรงนั้นรอบๆเนี่ย เท่ากันหมดเลย อ่ะ มาดูตัวนี้ก่อน มามันจะดีดละ ปรับกล้องนะครับ ดูกันชัดๆ ความในกล้อง เนี่ยครับ เห็นไหมเขาจะถีบเนี่ย ถ้าไม่อัดจระบีไว้ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะว่า อันนี้ของ อันนี้อัดจระบีละ มันก็จะลื่นหน่อยแต่บางคนนี่ติดเลย ถ้าติดเนี่ยไอ้พวกเฟืองพวกเนี้ย ถ้าท่านถีบไป เฟืองตัวนี้ก็จะรูด ไปถึงเฟืองในด้วย ก็จะพังกัน เปลี่ยนเฟืองในดิ ก็รื้อตัวนี้ก่อน ถอดน็อต แฉกกัน เนี่ย ชุดครอบตัวนี้ออก เนี่ยครับแค่เปลี่ยนหัว นะเปลี่ยนหัวแค่นี้ ดังหน่อย ก็จะมีฟันเฟือง ตัวนี้ก็จะเป็นสปริง เป็นเหมือนลานสปริง นะ เนี่ย ท่านก็เอามือ แล้วเท้าก็ได้ถ้ามันแข็งมากก็เท้า มันมีฝาล็อกอยู่มันก็เลยไม่หลุด แต่ถ้าไม่มีฝาเวลาถีบออกไปเห็นไหมหลุดเลย เนี่ยแค่นี้เองครับ ก็ขั้นตอนแก้ปัญหา ถ้ามันไม่พังนะ เนี่ยเช็ดตรงนี้ก่อน เช็ดเอาฝุ่นออกมัน เป็นฝุ่นก็คือมาจากสายพาน ถ้าไม่มาจากสายพานก็ ประเก็นขอบเนี่ย ขาดรั่ว ฝุ่นด้านนอกก็เข้า ก็ตัวนี้เนี่ย เห็นไหมเดือยมันนิดเดียวเอง มันก็จะหมุนขึ้นแล้วก็ไปเตะเจ้าเดือยเนี่ย ให้ดู เห็นป่ะมีเดือยตัวนี้อีกตัวหนึ่ง มันเวลาเราถีบมันก็จะวิ่งหาตัวนี้ เวลาเรา วิ่งแล้วก็ไปปั่นตัวนี้ มันไม่ปั่นหรออ่ะ เวลาเรากดสตาร์ทเนี่ย เฟืองตัวเนี้ย จะเป็นตัวหมุน แต่ถ้า อันนี้คือแบบ กดสตาร์ทไอ้มอเตอร์ไดสตาร์ทแต่ส่วนตัวเนี้ย เป็นระบบ manual ใช้เท้าอย่างเดียว ก็มาหมุนขับตัวเนี้ยหมุน ก็ถ้ามันพังก็ดูเฟืองด้วยครับว่ามันยังขบกันได้ไหม เนี่ยมันยังถีบกันได้ไหมเห็นไหม ถ้าถีบอย่างเงี้ยถ้าจับดูอย่างเงี้ยแข็งปึ๊กละมันจะมีข้างหนึ่งเห็นไหม ข้างหนึ่งไอ้นี่ตามเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จะรูด แต่ถ้าทวนเข็มเนี่ยเห็นไหม ก็ยังเกาะกันก็แสดงว่าใช้ได้ ไม่ต้องเปลี่ยนครับตัวเนี้ย ใช้ได้ ไม่ได้เสีย นี่ครับ ก็ทำความสะอาดตัวเนี้ย ขั้นตอนเขา มีอะไรไม่มาก เช็ดเสา ก็ใส่จระบีเข้าไปนิดเดียวใส่เยอะ เพราะว่าจระบีที่มัน อยู่มันแห้งหมดแล้ว แล้วก็แตะ ตรงฟันเฟืองนิดๆตรงนี้ไม่ต้องไปแตะครับตรงนี้ ปล่อยมัน ไอ้ฟันเฟืองนี่ก็แตะนิดเดียวไม่ไปแตะมาก ตรงนี้ก็ทา รอบๆ ทานิดเดียวไม่ต้องทาเยอะ แล้วทีนี้จะใส่ยังไง ดูครับ เห็นไหมครับมันเลยมาแล้ว แล้วตัวนี้ เอาเข้าไปใส่ มันก็จะเลยเฟืองตัวล่าง เพราะว่าสปริงนี้มันดีดออกมาแล้ว มันไม่หลุดหรอกครับอยู่แค่นี้นะครับ เราดึงขึ้นมามันก็อยู่แค่นี้แต่ไม่ใช่ใส่อย่างนี้นะ ให้มาดูอีกข้างหนึ่ง เห็นไหม ตัวนี้ เจ้า mark เขาเคลื่อนละ เนี่ย นะ เนี่ย mark สองอันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาเคลื่อน เราจะต้อง กดเขาลงไปอย่างเงี้ย นี่เห็นไหม กดเขาไปเลยไปหน่อยนึงครับ เลยจาก mark เนี่ย เลยจาก mark ไปหน่อยนึงเห็นไหมกดตัวนี้เลย mark ไปนิดนึง เนี่ยแล้วก็มาใส่ทางนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ชัดๆ <coughs> กล้องจะคว่ำ กดครับ เนี่ยประมาณแค่นี้ครับ กดประมาณแค่นี้ เห็นนะเวลาใส่เนี่ย ไอ้ตัวนี้เนี่ย เขาจะหมุนรอบ เขาจะเป็นตัวหมุนรอบได้เลย มันไม่มี mark ว่าจะต้องอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หมุนรอบ เฟืองนี้ก็ไม่มีอะไรก็ เหมือนลักษณะเหมือนกันหมดเลย ไม่มี mark ไม่มีอะไร นี่เทคนิคก็คือ เราขยับเราเตะข้างล่างอะ ถีบตัวสตาร์ทขึ้นมานิดนึง ก็ให้ เนี่ย ให้มันเลยอ่ะ เนี่ยครับ มันก็จะอยู่จุดตั้ง mark เนี่ยอาจจะเลยมานิดนึงหรือแค่นี้เหลื่อมล้ำกันนิดเดียวครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้ลงไป เนี่ย ถีบมา แล้วไอ้ตัว ที่เป็นโค้งๆเนี่ยตัวลวดเนี่ยเอามาใส่ตรงเนี้ย เข้าตรงเนี้ยล็อกไว้ นี่ฮะ ถีบมาแล้วใส่ตรงนี้ลงไป มันจะมี ล็อกของเขาอยู่ ถ้ายังไม่เข้าก็ถีบตรงนี้เข้ามาอีก เนี่ยเห็นนะ ถีบนิดนึงไอ้เฟืองเขาจะเข้ากันเอง ถีบช่วยครับเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยพอเขาเข้าปั๊บเขาก็จะลงของเขาเอง ไอ้ตัวนี้ก็จะลงมา ลงในเบ้าของเขาเอง ปั๊บเห็นไหม ไอ้เฟือง ตัว ไปผลักตัวเนี้ย เขาก็จะเลยมา ประมาณสัก 2-3 เฟืองเขาเลยมาไม่เยอะครับ แล้วเรามาเช็ค mark ตัวเนี้ย เห็นไหมครับ เห็นนะ เนี่ย ก็จะเหลื่อมล้ำกันนิดนึง ไม่เป็นไร นี่แหละประมาณนี้ครับอยู่ได้ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาชนพอดี เนี่ยไอหัวเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาชน กับไอ้เจ้า เนี่ยขอบตัวนี้ ไหนวะ เห็นไหม เนี่ยเขาจะอยู่ลักษณะนี้พอดี เห็นไหม อาจจะเลย mark มา เนี่ยครับก็ถือว่าตรงนะ ก็พอเนี่ย เนี่ยแค่นี้ครับ เสร็จแล้วเห็นไหม เรากดไปตัวเนี้ยถ้าเราไม่ล็อกนะไอ้ตัวนั้นมันดิ้นขึ้นมาอีก อันนี้ใส่แล้วครบแล้ว ก็ปิดฝาได้เลยครับ ปิดฝาเจ้านี่ คลิปนี้อาจจะ ยาวหน่อยครับผม คือ อธิบายละเอียดหน่อย เพื่อนจะได้ทำเป็น ตัวนี้ไม่ต้องไปเสียตังค์จ้างช่างหรอกครับ ผมก็ไม่ได้ว่า อะไรนะครับแต่ว่าบางทีมันง่าย เราทำเองได้ ก็ยุคนี้ก็ ทำเองได้ก็ทำครับ ประหยัดตรงไหนได้ก็ประหยัด ช่างบางคนก็ไม่คิดตังค์ ช่างบางคนก็ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมด เนี่ย มันก็เหมือนเราตอก สว่านไขควงกระแทก คล้ายๆบล็อกเลยครับ แต่บล็อก ชุดบล็อกไฟฟ้ามันแรงกว่านี้ แรงมาก ผมว่ามันแรงเกิน ประกอบแล้ว เนี่ยแค่นี้ก็เข้าได้แล้ว เนี่ยน็อต ป่า ก็อยากให้มันเร็วก็ ท่านก็ปรับ ความเร็วได้นะครับ จะได้เลื่อนคลิปเร็วๆอันนี้น็อตยาวอ่ะเขาจะอยู่ตรงเนี้ย จุดนี้มันจะมีจุด ที่เป็นสลัก มีสองตัวสลักอยู่ตรงเนี้ย กับมุมด้านนี้ เราใช้น็อตยาวเวลาเราแหย่เข้าไปเนี่ย ถ้าแหย่เข้าไปนะ ถ้าแหย่ผิดนะ ช่วงนี้มันจะยาวมันจะโผล่เยอะ ถ้าท่านอัดไปเนี่ย แข้งอาจจะแตก ถ้าฝั่ง เข้าไปทางด้านเครื่องอะเครื่องก็แตกต้องใช้น็อตดู ก็แหย่เข้าไปดูแล้วก็ดูความยาว ให้มันเท่ากันนะครับ เนี่ยก่อนประกอบ นะเนี่ยด้านล่าง เขาจะมีตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ลืมละ เนี่ยตัวเดือยไว้เดือยนี้ถอดไม่ออก เข้าสนิม เดือยตัวนี้ก็ยังอยู่ด้านนี้ก็ถอดไม่ออก ถอดไม่ออกก็ไม่เป็นไรขอให้มันมีอยู่ มันจะประคองเขาเองครับ ก็ใส่ด้านหัวก่อน ใส่ด้านหัวก็ มาดูด้านท้ายยกด้านหัวนิดนึง ตบเข้าครับ เนี่ยเข้าแล้วครับ เนี่ย เอาน็อตไอ้ นี้ใส่นี่เลย มองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมหยิบ ตัวท้าย ยึดสัก 3-4 ตัว จะลองถีบให้ดูว่ามันติดง่ายไหม ตัวล่างสักตัวก่อน อยู่ไหนนะ นะยึดแค่นี้ถีบให้ดูครับ จะง่ายขึ้นไหม เอานะ มองเห็นไหมเนี่ย เห็นนะ สวิตช์เลยครับ เนี่ยแค่นี้ก็ติดแล้วครับ เห็นป่ะ ดับเครื่อง เปิดไม่ได้สตาร์ทมือนะ กำเบรกทีบ เห็นนะมันก็จะดีดขึ้นมาเองสปริงเขา คลิปนี้ ก็จบด้วยแล้วก็จบลงแล้ว ก็คลิปนี้ก็แก้ปัญหา สตาร์ทเท้าของ รถออโตเมติก ของ Yamaha Fino ตาคู่Honda Click ก็ใช้ด้วยกันได้ครับ เทคนิคนี้ เหมือนกันต่างกันนิดเดียว ก็ ท่านเป็นช่างก็ สมว่าท่านสุดยอดอยู่แล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมคลิปผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารื้อเจ้าข้างในเนี่ย วิธีการรื้อพวกชุดสายพาน พวกอะไรต่างๆ เขารื้อกันยังไง เขาเปลี่ยน เม็ดกันยังไง เปลี่ยนสายพานกันยังไง เดี๋ยวจะมารื้อให้ชมครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ตัวนั้น ก็อาจจะใช้เวลาเยอะกว่านี้หน่อย ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมคลิป เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ เจอกันคลิปหน้า กับช่างต้อม modify ครับ